สวัสดีครับผม พบกันนะครับ วันนี้ก็เป็นนะครับช่วยกัน ลงแหหาปลาครับ ลงปลา เขาเรียกอะไร นะครับ ช่วยกันนะครับ อ่า กวาดปลานะครับ จับปลาตัวนี้จะเป็นการกิจกรรมนะครับของ พวกเรานะครับทหารสารวัตรก็จะช่วยกันนะครับลงปลาหากินเที่ยงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปเก่านะครับ ตัวเป็นหน้าแล้งนะครับ ส่วนขาวๆนี่ก็คืออีขาวครับมันก็มาดูสังเกตการณ์ด้วยครับ มันจะกินปลานะครับปลาที่ย่างเสร็จ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับในการ จับหาปลานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหนองน้ำขนาดเล็กที่เลี้ยงไว้นะครับ พอถึงเวลา หน้าแล้งก็จะเอาแหเอาอวนนะครับมาลาก ตัวนี้ก็จะเป็นลงปลาลากอวนนะครับ ก็ช่วยกันคนละคนละมือนะครับในการลาก คนหนึ่งก็ไล่คนหนึ่งก็ตีน้ำกันไปนะครับ แล้วก็คนหนึ่งก็ช่วยกันลากช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ นี่จ่าเบลก็ลงไปแล้วนะครับ ก็คือจะดึงขึ้นนะครับ มันก็พอได้อยู่นะครับ ก็ได้ปลามาประกอบอาหารกินเที่ยงกัน ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระ ในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ในยุคสภาวะแบบนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศกันนะครับ มาช่วยกันครับช่วยกันนะครับอีขาวก็ ดินห้อยนะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับลงน้ำไปเพื่อที่ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ให้ดูภาพบรรยากาศไป ขอบคุณครับ